สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับช่องสาธิตอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปชมนะครับเขื่อนภูมิพลนะครับ จังหวัดตากที่อำเภอสามเงานั่นเองนะครับ วันนี้นะครับวันที่หนึ่งนะครับ พฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็ฝนตกนะครับ โดยมากหลายพื้นที่นะครับ ฝนตกกันนะครับ นี่ก็เป็นเขื่อนภูมิพลจังหวัดตากนะครับ ในวันที่หนึ่งพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ปัจจุบันนี้นะครับน้ำในเขื่อนค่อนข้างที่จะเต็มแล้วนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นบริเวณเหนือเขื่อนที่ทำให้ทะเลสาบดอยเต่าของเรานะครับ มีน้ำเยอะนั่นเองนะครับ ท่านไหนที่ได้มีโอกาสไปแวะก็จะเห็นนะครับ น้ำค่อนข้างที่จะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งทางเขื่อนเองก็ระบายน้ำตลอดนะครับ ซึ่งนำไปผลิตกระแสไฟฟ้านั่นเองนะครับ ซึ่งเราชาวอำเภอดอยเต่านะครับ ที่อยู่ทางเหนือเขื่อนนะครับ ที่เป็นเขตน้ำท่วมนะครับ อ่า ก็จะได้รับ อ่า ค่ากองทุนนะครับ เรียกว่ากองทุนไฟฟ้านะครับ หรืออะไรสักอย่างครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็เป็นกองทุนที่ทางเขื่อนภูมิพลนะครับ ได้ผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ แล้วก็ให้ประจำทุกปีนะครับ แล้วแต่ว่าปีไหนนะครับ ที่น้ำจะเยอะนะครับ หรือน้ำจะน้อยก็แล้วแต่นะครับ ถ้าน้ำเยอะก็ได้เยอะ ถ้าน้ำน้อยก็ได้น้อยนะครับ อันนี้เป็นภาพทะเลสาบดอยเต่านะครับ สำหรับปีนี้นะครับ คาดว่าจะได้รับนะครับ เงินกองทุนไฟฟ้าเยอะนะครับ เนื่องจากการเก็บกักน้ำในเขื่อนภูมิพลปีนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ และนี่ก็เป็นอีกฝากฝั่งหนึ่งของเขื่อนภูมิพลนะครับ ซึ่งจะเขียวชอุ่มนะครับ อุดมสมบูรณ์นะครับ และก็จะมีทะเลหมอกนะครับ ในตอนเช้า ท่านไหนมาเช้าๆนะครับ ก็จะอิ่มเอิบบรรยากาศนะครับ เนื่องจากไอน้ำของทางเหนือเขื่อนนะครับ ก็จะขึ้นมานะครับ นี่นะครับ ภาพบรรยากาศตรงนี้นะครับ เห็นระดับน้ำเลยนะครับ ซึ่งนะครับ หลายปีแล้วนะครับ เกือบสิบปีแล้วนะครับ ที่น้ำไม่ขึ้นขนาดนี้นะครับ ก็เป็นโอกาสดีนะครับ ที่น้ำเยอะ